นะคะแต่ว่าไม่ใช่ สาม มิติแล้วไปดู สาม เค แบตเตอรี่นะคะเปิดตัวผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่พร้อมใช้ไม่ง้อน้ำนะคะ
ค่ะ
ได้การันตีด้วยว่าเป็นรายแรกในประเทศไทยนะคะที่ผลิตแบตเตอรี่รูปแบบนี้ขายในประเทศไทยแล้วก็ยังส่งขายที่ต่างประเทศด้วยนะคะ คุณวีรวัฒน์ขอไพบูลย์ค่ะกรรมการบริษัทไทยสโตเรจแบตเตอรี่จำกัดนะคะแล้วก็เป็นรองประธานอาวุโส บริษัทผลิตภัณฑ์ สาม เค จำกัด เปิดเผยภาพรวมของตลาดแบตเตอรี่รถยนต์ในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ว่ามีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ทางบริษัทได้ออกผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะแบตเตอรี่ สาม เค V-SERIES เนี่ยนะคะซึ่งถือว่าเป็นรายแรกที่ผลิตแบตเตอรี่ชนิดนี้ขึ้นในประเทศไทย มีคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับแบตเตอรี่จากต่างประเทศในราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ โดยนำเข้าเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตครั้งนี้เนี่ยจากประเทศอิตาลี ที่สามารถผลิตแบตเตอรี่ที่มีฝาปิดสนิท ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานได้ เนื่องจากว่าเขาใช้แผ่นธาตุที่มีส่วนผสมของแคลเซียมนะคะ ที่ลดการสูญเสียน้ำกลั่นด้วยก็ทำให้อายุการใช้งานนั้นยาวนานขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่รุ่นใหม่นับว่าเป็นการขยายกำลังการผลิตอีกเดือนละประมาณ ห้าหมื่น ลูกนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะขยายเพิ่มเติมขึ้นอีกเดือนละ เจ็ดหมื่น ลูกจากยอดขาย แล้วก็ยอดการผลิตตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ลูกต่อเดือน โดยแบตเตอรี่รุ่นใหม่จะจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ร่วมกับการรณรงค์ส่งเสริมการขายนะคะด้วยการชิงโชค เที่ยวไปดูฟุตบอลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่อังกฤษค่ะ รวมทั้งการรับประกันการให้บริการช่วยฉุกเฉินเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลองฟังเสียงคุณวีรวัฒน์กันสักนิดหนึ่งนะคะ
ที่ต้องเรียกว่าทันสมัยที่สุดในโลกนะครับสำหรับในการผลิตแบตเตอรี่ในเมืองไทยนะครับและเรา สาม เค เป็นเจ้าแรกนะครับและเจ้าเดียวในปัจจุบันนี้นะครับที่นำเครื่องจักรในระบบที่ทันสมัยที่สุดขณะนี้มาใช้นะครับเราเรียกมันว่าเป็นระบบ expansion grid นะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติเด่นก็คือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้นานถึง เก้า เดือนนะครับโดยที่ไม่ต้องรับการประจุไฟเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าผู้บริโภคเองเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง ดูแลแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานเลยแล้วก็สินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสินค้าที่เราเนี่ย นำไปจำหน่ายยังในกลุ่มประเทศยุโรปเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียกว่า ความทันสมัยนะครับแล้วก็นวัตกรรมในการที่เราผลิตขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ
ไพบูลย์รองประธานอาวุโสบริษัทผลิตภัณฑ์ สาม เค จำกัดนะคะ ก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็ลองติดตามกันได้ ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะคะ
ก็สะดวกมากขึ้นนะคะเอาละค่ะ ไปดูกันที่ธุรกิจคอนโดมิเนียมกันบ้างนะคะ ในปีนี้ก็เริ่มที่จะคึกคักขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าจากหลายโครงการที่